ซื้อบัตรรอเลยครับรอบหน้าซื้อบัตรรอมาได้เลยครับ เชิญเชิญ เอาใหม่รอบหน้าครับสนใจร่วมสนุกครับซื้อบัตรไว้รอรอบหน้าเลยนะครับ รับไปซื้อก่อนจ้า มาได้เลย เหรียญพศสองพันห้าร้อยเก้า รุ่น กอไผ่ พระศรี เอ่อเหรียญ ไปติดต่อไปสอบถามไปเช่าไปบูชาได้รายได้เนี่ยไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโยมเข้าวัดทั้งหมดเลยเพราะโยมเรือนไทย พระเครื่องเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อวันนี้มาทำบุญกับหลวงพ่อมาทำบุญกับวัดศรีสุขนะโยมนะเอาไปติดต่อสอบถามได้โยม ญาติโยมที่มาใหม่เดินมาตั้งแต่ที่ไหนแล้ว ด้านหลังตรงนี้โยมผ้าป่าโรงการบุญใส่ในใบอธิษฐานก่อนเสร็จแล้วนำใบอธิษฐานนั้น พับสักหน่อยแล้วก็ไม่ห่อกับ ผิดได้ผิดกันได้ไม่ต้องดึงออกนะคุณโยมผิดกันได้ไม่ต้องดึงออกมา เพราะว่าจะ พอดึงออกมาแล้วมันอาจจะเกิดการพลิกการเพลงได้เพราะว่าเข็มน่ะมันมีความแข็งคมอ่าเพราะฉะนั้นซ่อนเข็มซ่อนความแข็งคมไว้นะเอาใส่ถุงแล้วโยมก็มาทำบุญบูชาจุดธูปจุดเทียนไหว้พระกันซะก่อนคุณโยม จุดธูปจุดเทียนไหว้พระกราบไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อพิสุโส แล้วก็ อดีตเจ้าวาดทั้งสองรูปนะโยมนะก็ป่าลอยฟ้านะเป็นบุญต่อสร้างโบสถ์ต่อถึงจะมีโบสถ์ที่กองบุญผ้าป่าลอยฟ้านี่ก็จะรู้กองบุญสร้างโบสถ์ ตอนที่ไล่สะพานสายก็เป็นละพันนะคุณโยมเป็นละพันเป็นละพันใครมีศรัทธานำเป็นพันมาติดร่วมเป็นประธานผ้าป่าลอยฟ้าด้วยกันนะคุณโยมนะอ่าก็เรียนเชิญเลยสำหรับคุณญาติคุณโยมที่ผ่านไปผ่านมาที่เข้ามายัง อุโบสถห้าร้อยอยากจะแลกกระตังเหรียญแปดกระตังแบงค์ มีจุดรับแลกเงินอยู่ขวามือคุณโยม มีจุดรับแลกเงินอยู่ขวามือนะคุณโยมนะ ไปแลกกระตังเหรียญแปดกระตังแบงค์ก่อน จุดแลกเงินนี่เรามีสองจุดด้านล่างหนึ่งจุดแล้วก็ไปแลกกระตังเหรียญแปดกระตังแบงค์ ตรงจุด บริเวณถนนที่ดินนโยมมีจุดรับแลกเงินอยู่ญาติโยมที่มาใหม่โยมเดินตรงไปทางกองอำนวยการก่อนจ้ะเดินตรงไปทางด้านกองอำนวยการก่อนนะคุณโยมนะบูชาเสร็จแล้ว นั่งเชิญนั่งที่เก้าอี้กันซะก่อนนะบูชาเสร็จแล้วเชิญนั่งที่เก้าอี้กันซะก่อนแล้วเชิญชื่อกันไปไปด้วยกันโยมไม่ต้องแกะได้ออกไม่ต้องแกะเข็มออกไม่ต้องดึงเข็มออกซ่อนความคมไว้ เข็มนี่เปรียบเสมือนปัญญา ได้นี่เปรียบเหมือนปัญญาเราดีแต่เราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไปหาแนวคิดที่ไม่ดีชีวิตเราก็จะมีแต่ความตกต่ำเพราะฉะนั้นเออเพราะฉะนั้นเราซ่อนปัญญาเอาไว้ซ่อนเที่ยวลึกเอาไว้สร้างในสิ่งที่ดีๆกันโยมเสร็จแล้วก็โยมก็มาบูชาจุดธูปจุดเทียนไหว้พระกันซะก่อนสำหรับการโพโยมก็เสียบแบงค์แต่งใบติดแบงค์แต่งบุญนะโพเงินเปรียบเหมือนพ่อโพทองเปรียบเหมือนแม่นะบูชาพระคุณแม่พระคุณพ่อกันซะก่อนคุณโยมด้านบนนั้นโยมไม่ต้องถืออะไรขึ้นไปนอกจากแผ่นทองกับคำอธิษฐานเท่านั้นคุณโยมนะไม่ต้องถือดอกไม้ไป ไม่ต้องถือธูปเทียนขึ้นไปเพราะด้านบนไม่มีสถานที่ให้จุดธูปจุดเทียนนะครับมีเพียงแค่รูปนิมิตที่จะให้โยมได้ปิดทองเท่านั้น ด้านบนลูกนิมิตลูกเอกอยู่บน จะมีรูปนิมิตเขาเรียกว่าลูกนิมิตลูกที่หนึ่งหรือลูกเกศ ลูกเกศนะโยมนะลูกเกศโยมก็ปิดทองไปหนึ่งแผ่นแล้วก็หย่อนนะโยมนะอธิษฐานแล้วก็หย่อน หย่อน ได้ เข็มแล้วก็คำอธิษฐานที่เขียนลงไปหย่อนใส่ลงไปเลยที่หลุมลูกนิมิตเสร็จแล้วปิดทองเสร็จแล้วทำบุญบูชาผ้าไตร ก็ได้นะคุณโยมนะบูชาผ้าไตรร่วมเป็นเจ้าภาพบูชาพระไตรเพื่อจะนำผ้าไตรนี้ไปบวชพระถวายสังฆทาน หรือทำบุญ ผ้าป่าราศีประจำปีเกิดนะโยมจะถวายสังฆทานกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล จอดทับแบงค์พันอยู่นะโยมนะเพราะฉะนั้น ที่โรงเรียนโรงเรียนวัดศรีสุขโยมนะ ทะเบียน จอจานยอยักษ์ สามห้าศูนย์สาม ชลบุรีนะโยมนะรถทะเบียน จอจานยอยักษ์สามห้าศูนย์สามชลบุรีอยู่ที่โรงเรียนในบริเวณโรงเรียนวัดศรีสุข กรุณาไปเลื่อนรถท่านด้วยทองเท่านั้นสำหรับคุณญาติคุณโยมที่เข้ามาใหม่นะโยม
นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม จัดรายการเหลือตัวละหนึ่งร้อยบาท เลือกดูก่อนได้นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม จัดรายการเหลือตัวละหนึ่งร้อยบาท มีไซส์ M L เอ็กซ์ แอล เลือกดูก่อนได้
ราคาทำทาง
เลือกดูก่อนได้นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม จัดรายการเหลือตัวละหนึ่งร้อยบาท เลือกดูก่อนได้
ถ้าทางวัดไม่จัดงานบุญโยมก็ไม่ได้มีโอกาสมาค้ามาขายนะโยมนะเพราะฉะนั้นกรุณาเลือกรถที่เป็นรถของพ่อค้าแม่ค้ นะไปจอดที่ มันตั้งไหนได้ขอความร่วมมือนะคุณโยมนะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณอปตรด้วยตอนนี้ด้านหลังนะโยมนะ ที่ด้านหลังวัดนะโยมนะก็มีสถานที่พอจอดได้โยมขนาด ที่รถได้เข้าจอดได้